นี่มารอรับอากิที่โรงเรียนนะคะ อากิกำลังจะเลิกแล้ว เลิกเที่ยงครึ่ง แล้วก็รอรับหลาน โรงเรียนชื่อ Phillips School
อยู่ตรงนู้นมาทำไม
อ้าวนึกว่ามาตรงนี้
เดี๋ยวหลานก็ออกมาแล้วโอ้โหโทรศัพท์เธอนี่มันสุดยอดจริงๆมือนี่แบบเหมือนล็อกไว้เลยอ่ะ
ล็อกไว้เลยเพราะถ่ายวิดีโออยู่ อ๋อออกตรงนี้ มาแล้วมาแล้ว
อย่าไปยืนใกล้เขา
นี่กระเป๋าทิ้งกันอย่างเงี้ย
หืม ทำไมอ่ะก็เขาเข้าห้องเขาก็วางถึงเวลาเขาก็หยิบของมันเด็กพวกนี้มันทำอะไรอเมริกา
เด็กๆน่ารัก เดี๋ยวจะออกประตูไปแล้วเนี่ยค่ะ เตรียมไว้เวลาครูก็จะปล่อยออกประตูไปแล้ว แล้วหลานหกล้มอ่ะเมื่อกี้ ครูก็โทรไปบอกแม่ว่าอากิหกล้ม หน้าหัวเข่าแตก เพราะเขาไม่ชอบเดินชอบวิ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่มาโรงเรียนอากินะคะเนี่ย
So you ate it. What do you want to do? You want soup? Okay, so you just don't eat anything? Okay, but I'm gonna go get Violet's food and not you. So Violet's gonna get McDonald's Happy Meal, but not you. Is that what you want? What do you want? No.
เขาเรียนห้อง K1 K1 room นี่ K2
เด็ก
เขามาแล้วเนี่ยเขาจะเดินจอดจริงเขาจอดตรงนี้แล้วเขาก็เดินเดินเข้ามาตามทาง
ใครเดิน
คนที่มารับอ่ะพ่อแม่
อ๋อ
อ๋อนี่ไง ถ้ามาก่อนก็จะได้มาจอดเรียงอย่างเงี้ย
I don't know if there is.
ถ้ามาที่หลังก็ต้องจอดข้างนอก
Looks like a rabbit.
นี่ไงห้องนู้นเลิกแล้ว อ๋อเขาออกด้านข้างด้านหน้า อ๋อ ออกประตูนี้ได้ โหหอบอะไรเยอะแยะเลยคนนี้
อันนี้เด็กเล็ก
<laughs> หอบเยอะเลยอ่ะ อ๋อ
They're coming in a second.
พี่ชะพี่มั้งพี่หรือน้อง เขาจะปล่อยทีละคนเหรอ ปล่อยเหรอ
ครั้งที่แล้วกินออกมาตรงนี้ เนี่ยต้นตุง
มีรถ ห้องหนึ่งไม่กี่คนนะ เด็กห้องหนึ่งประมาณ20ไม่ถึงแล้วมั้ง20 คน15
ห้า
20คน
เนี่ยออกแล้วตัวหนึ่งสองตัว นี่เด็กเล็ก
เอากี่โตกว่านี้ใช่ไหม
เมื่อกี้น่าจะอยู่ห้องนู้น ออกมา เที่ยง36
เหรอ
ก็ตอนนี้36มันออกมาเที่ยงกว่าจะเช็คชื่อกว่าจะคุยกว่าจะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ประมาณ5-6 นาที10 นาที เดินได้ไหมลูก
เดินได้หรือเปล่ารู้หัวเข่าอ่ะ ต้องมีเหตุทุกที นู่นยังเป็นเด็กเล็กอยู่นะห้องที่เดินออกมาเป็นเด็กเล็กอยู่นะ เห็นไหมยัง อุ้ยทำไมตัวเล็กจังหลานเราอ่ะ หลานเราทำไมตัวเล็ก
ตัวแค่นี้แหละ
พ่อตัวแค่นี้เองเหรอ
ตัวใหญ่เลย
อุตส่าห์มองเขาตัวจะใหญ่นะ อาจี
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
Miss Joelle.
Hi.
Hi, how are you?
Oh, can you, that is my grandniece.
Oh, is she
Yes.
okay?
Thank you so much.
Thank you, Aki.
Yeah, next time though, you need to go like around. Yeah, because we don't want parents with their kids going through the parking lot.
Car is right there.
Oh, okay.
Oh, <laughs> thank you.
All right, just next time, just roll the window down. I'll bring her to you.
Thank you so much.
Thank you.
เขาบอกว่าไม่มาตรงนี้ให้ไปตรงนู้น
ต้องไปรอที่รถ
เจ็บไหมลูก ยายอุ้มไหม โอ้ยตัวนี้มาเรียนด้วยเหรอ ตัวนี้มาเรียนด้วยเหรอ
รักมากเลยป๊าป๊าซื้อให้
อ๋อโอเค
บ๊อบมาด้วยนะลูก อ่ะ
ให้ยายอุ้มไหม
เอากระเป๋าออกก่อนนั่งไม่ถนัดมั้ง ค่อยๆลูกค่อยๆอากิเจ็บนิดหน่อย
ไม่เดี๋ยวพาไปเที่ยว
I have a question. When is Mama gonna pick me up?
อ้าวไม่แม่ไม่ได้บอกเหรอ
แม่ไปตลาด วันนี้แม่ไปแล็กซีแล้วเดี๋ยวพอเรากินข้าวเสร็จ you want me